ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ตั้งแต่ปีใหม่ไทยมานี่ค่ะสงกรานต์มาขายของเงียบเงียบค่ะ
มันตาหักจ่อย
ตึงตัวไปหมดค่ะ ค่ะบ่อยากได้บ่ค่ะ เชิงริ้วตีนโยงสีม่วงนี่ค่ะ สวยค่ะ ม่วงชมพูค่ะ ผ้า25ตะกอนะคะ ค่ะ1,400ไม่ขายนะคะ คุณแม่ขาย1,300นะคะ ค่ะ1,300 บาทค่ะ ค่ะ คุณแม่ขาย1,300ขายโยนทุนนะคะ
ผมมันรอได้นี่
1,300 บาทค่ะ เชิงริ้วตีนโยงค่ะ
สมกันอยู่
ผ้าบ้านไร่ค่ะ ม่วงชมพูนะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ
เนี่ยงามเลย
ค่ะ ค่ะ1,300 บาทนะคะ ค่ะ คุณแม่โปรแล้วค่ะ โปรแล้วค่ะ1,300 บาทค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะนี่ก็แดงค่ะ นี่ก็สีแดงนะคะ แดงคลั่งค่ะ1,300 บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ1,300 บาทนะคะ ค่ะ เป็นสีแดงคลั่งค่ะ สีแดง ค่ะ แดงคลั่งนะคะ สวยนะคะ1,300 บาทค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ1,300 บาทนะคะ สีแดงคลั่งค่ะ
ล่าสุดจับเองบ่บัดนี้
อันนี้ก็เป็นสีฟ้าค่ะ เชิงริ้วตีนโยงบ้านไร่25ตะกอค่ะ1,400ไม่ขายขาย1,300นะคะ วันนี้ค่ะ คุณแม่โปรโมชั่นลงมา1,300นะคะ ค่ะ1,300 บาทค่ะ ค่ะสีฟ้าค่ะ ค่ะสีฟ้านะคะ
ตัวนั้นแนะนำคันบ่ฆ่าหมูโลโซเอามานำอีหลีเด้อบ่แย่
ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ
เรื่องกันนะ
มือไม้จามันมานำ
ที่ต้นอยู่ หอยยังอยู่
มือไม้จามันมา
ฮะ
มือไม้จามันมา
เอามาอีหลีบ่
เออ
เอามาแล่นนำเขามาอีหลีเด้
เออที่ต้นนั่น มันอยากมาอยู่น้ำ
นี่เรียนนำอยู่
อันนี้ค่ะ
เรียนนำทางออกพี่
สีเขียวหยกนะคะ มันแลนน้ำมาโดนละมาตัวนี้สีเขียวหยกค่ะสวยค่ะ
เรียนนำแม่กันอยู่
ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเป็นสีเขียวหยกนะคะ
ห้องไม่มีเมีย
เชิงริ้วตีนโยงบ้านไร่ค่ะ ค่ะสวยค่ะ สีเขียวหยกผืนนี้นะสวยนะคะ โอร่ามากค่ะ
ถึงไม่หลังเลย
ค่ะ ค่ะ1,300 บาทนะคะ คุณแม่ค่ะ คุณแม่โยนทุนนะคะ ค่ะ1,300 บาทค่ะทำไมขายของเงียบจังเลยค่ะ
เขามันหลายแห้งโพด
ช่วงนี้ค่ะ
ล่นอยู่แต่ละมือเทถิ่มเทถ่วมอยู่
ค่ะ
ไปต้นเนาะ กินหอดก็เทถิ่มนะ ยังบ่ได้กินก็บ่ได้กินเลยอดก็อด
อันนี้ก็สีค่ะ สีม่วงค่ะ ดอกมะเขือนะคะ ค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ1,300 บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ1,300 บาทนะคะ ค่ะ เป็นเชิงริ้วตีนโยงบ้านไร่25ตะกอค่ะ ค่ะ1,300 บาทค่ะ ลดราคาแล้วค่ะ ค่ะ คุณแม่ลดราคาแล้วนะคะ ค่ะคุณแม่ขายโปรเท่าทุนแล้วค่ะโปรแล้วค่ะค่ะ ใส่คนเดียวไม่หมดนะคะม่วงดอกมะเขือนะคะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดค่ะ คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ 1,300 บาทค่ะ ค่ะผืนนี้เป็นสีเทานะคะ บ้านห้าเอิญสีขีดเทาค่ะสีเทาค่ะ เบอร์17นะคะ ค่ะ 1,300 บาทค่ะ ค่ะเชิงริ้วตีนโยงบ้านไร่ค่ะ 1,300 บาทนะคะสีขีดเทาค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,300 บาทค่ะ ค่ะ 1,300 บาทนะคะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ 1,300 บาทนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ 1,300 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,300 บาทนะคะ อันนี้สีหม่นค่ะเขาเรียกว่าสีโอวัลตินนะคะ ค่ะผืนนี้สีโอวัลตินค่ะสวยค่ะ สีหม่นโอวัลตินนะคะ ค่ะงามเนื้อลายเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะเป็นผ้า25ตะกอค่ะเชิงริ้วตีนโยงบ้านไร่ค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าสีโอวัลตินนะคะสีนี้นะคะ ค่ะผ้าจะเก็บเฉียดลายในตัวค่ะ ค่ะสีโอวัลตินค่ะ ค่ะผืนนี้สีโอรสค่ะ 1,000 ค่ะ 1,300 บาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,300 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักโทรบอกโทรแจ้งคุณแม่ค่ะเชิงริ้วตีนโยงบ้านไร่ค่ะ ค่ะคุณแม่โปรโมชั่นแล้วค่ะอันนี้ลายใบโพนะคะสวยงามมากค่ะ ค่ะสีออกสีโอรสอ่อนๆนิดนึงนะคะนูนนะคะพัทเทลนะคะ ค่ะ สวยค่ะผ้าพวกนี้ท่านข้างในนั่นแหละท่านใส่สวยงามมากเห็นท่านใส่ค่ะ ค่ะท่านใส่มีแต่สวยๆค่ะท่านใส่คนในข้างในท่านใส่ค่ะ ผืนนี้ก็สีโอวัลตินค่ะสวยนะคะมีสีเม็ดนะคะ
ตัวฟ้ามันจะขวดนะ
ค่ะสีโอวัลตินค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ
มันเข้าให้มันฟ้าหมด
ค่ะโอวัลตินนะคะ 1,600 บาท 1,300 บาทคุณแม่พูดผิดนะคะ ค่ะ 1,300ค่ะ 1,400ไม่ขายวันนี้ขาย 1,300นะคะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ 1,300 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,300 บาทนะคะ ค่ะโทรทักโทรบอกโทรแจ้งค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ 1,300 บาทนะคะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะเป็นสีพัดเทลค่ะ ค่ะสีพัดเทลนะคะสีสวยมากงามมากค่ะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะเป็นผ้า25ตะกอนะคะ ค่ะออร่ามากค่ะ ค่ะนี่ก็สวยสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะโอรสค่ะ 1,600 บาทค่ะ สวยตลอดการงามตลอดปีนะคะ 1,600 บาทนะคะเป็นสีออกโอรสอ่อนๆนะคะ สีพัดเทลสีนูดค่ะสวยค่ะ ค่ะคุณแม่โปรโมชั่นนะคะ 1,300 บาท 1,500 ไม่ 1,400 ไม่ขายขาย 1,300 นะคะ ค่ะ 1,300 บาทค่ะ ค่ะขาย 1,300 ค่ะ โปรทุนนะคะคุณแม่โปรทุนนะคะ ออกสีพัดเทลนูดๆค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะดูดีดูเด่นนะคะภาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์นะคะ อันนี้ก็ชมพูค่ะวันนี้ได้มาเยอะมากเลยค่ะ ชมพูหวานรหัส4นะคะ ค่ะ 1,300 บาทค่ะ เชิงริ้วตีนโยงบ้านไร่ค่ะสวยงามมากค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ 1,300 บาทนะคะ ค่ะขายเท่าทุนค่ะคุณแม่ขายเท่าทุนนะคะ ค่ะถ้าไม่ขายเท่าทุนคุณแม่ก็ใช้คนเดียวไม่หมดค่ะ ค่ะ 1,300 บาทดูดีดูเด่นมากค่ะ สวยตลอดการงามตลอดปีนะคะ 1,300 บาทจ้า ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะออกโอรสนิดหนึ่งนะคะอมโอรสนะคะ ค่ะเชิงริ้วตีนโยงบ้านไร่ค่ะผ้า25ตะกอนะคะ ไหมน้อยค่ะสวยงามมากค่ะเรียบละเอียดมากค่ะ ค่ะเป็นผ้ายกขีดในตัวนะคะ ค่ะสวยดูดีดูเด่นนะคะ ทักคุณแม่ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ค่ะ ค่ะตอบลูกค้าทางไลน์ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
ปลา
นี่ก็สวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ ผืนนี้ก็คล้ายๆกันนั่นแหละค่ะ มันจะออกนูดๆค่ะ สีพาสเทลนูดๆนะคะ
งานเสือผู้บน
ค่ะ 1,600 บาทนะคะ พื้นผ้ามันออกเป็นสีเขียวอ่อนๆนิดหนึ่งนะคะ สีเขียวมุกนะคะ ค่ะ ส่วนมากเขาจะทอตัดลายกันค่ะ ค่ะ 1,300 บาทค่ะ คุณแม่พูดผิดขออภัยนะคะ 1,300 บาท คุณแม่โปรโมชั่นแล้วค่ะ ค่ะ ท่านชอบสีไหนก็ถูกชะตาในสีไหนก็โทรทักคุณแม่ค่ะ ค่ะ คุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ค่ะ ดูดีดูเด่นนะคะ 1,600 บาทค่ะ 1,300 ค่ะ คุณแม่เคยขายผืนนั้นคุณแม่ก็ติดปากค่ะ ค่ะ 1,300 บาทนะคะ คุณแม่โปรนะคะ ค่ะ คุณแม่ถามที่ตลาดเขียวเขาขายอยู่ที่ 1,800 นะคะ อันนี้ก็สโลงหวานค่ะ ค่ะ นี่ก็ยกขีดลายลูกแก้วค่ะ 5 ตะกอนะคะ นี่ก็เท่ากันค่ะ 1,300 บาทนะคะ ค่ะ เป็นสโลงยกขีดลายลูกแก้วค่ะ อันนี้ก็อยู่ที่ 1,300 เหมือนกันนะคะ ค่ะ ท่านจะไปตัดเสื้อค่ะ ก็สวยค่ะ ค่ะ นี่ก็ 1,300 ค่ะ ตัดเสื้อสวยงามมากค่ะ ตัดเสื้อซัฟฟารีหรือไปตัดชุดเชฟชุดเดทชุดเดทชุดแสกก็สวยนะคะ ค่ะ อยู่ที่ 1,300 บาทเหมือนกันค่ะ ถ้ามี4ชุดนะคะ ค่ะ 1,300 บาทค่ะ เป็นสโลงหวานนะคะ ตัดเสื้อสวยมากค่ะ ค่ะ ยกขีดลายลูกแก้วค่ะ 5 ตะกอนะคะ 1,300 บาทค่ะ ผ้า4เมตรนะคะ ค่ะ เป็นผ้า4เมตรค่ะ อันนี้ผ้าอยู่ที่2เมตรนะคะ เขาเอาไปตัดเสื้อค่ะ ชุดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ หวานแหววมากค่ะ ค่ะ 1,300 บาทค่ะ ลายลูกแก้วค่ะ สวยค่ะ ผืนนี้แล้วก็สวยนะคะ อ่อนหวานนูดด้วยค่ะ 1,300 บาทค่ะ ยกขีดลายลูกแก้วค่ะ สโลงนะคะ มาในชุดเดียวกันค่ะ ค่ะ นิ่มมากค่ะ เนื้อผ้านิ่มสวยค่ะ ค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ 1,300 บาทค่ะ ค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะ ภาพไม่ชัดเจน ภาพไม่คมชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ